สวัสดีครับวันนี้วันที่ 20 มิถุนายน 2567 การภาวะตลาดหุ้นไทยนะครับดัชนีแกว่งตัวไซด์เวย์ไล่ปัจจัยใหม่นะครับก็ติดอภิปรายงบปี 68 นะครับ แล้วก็ความชัดเจนของ LTF นะครับ ราคายังคงติดลบอยู่ 5.01 จุดนะครับอยู่ที่ 1,296.81 จุดนะครับสำหรับราคาเซ็ตนะครับ แต่ว่า MAI นั้นก็บวกขึ้นมาได้นะครับ 0.70 จุดนะครับ อยู่ที่ 348.14 จุดนะครับสำหรับ MAI นะครับทีนี้เราครับ ดูแนวโน้มต่างๆก็จะเป็นสีเขียวนะครับส่วนใหญ่นะครับ ไปดูนะครับว่าเราจะเข้าเก็งกำไรในตอนนี้นะครับด้วยวอลลุ่มอย่างไรนะครับ มาสังเกตการมีวอลลุ่มเข้ามาของ นักลงทุนกันนะครับ เช้านี้นะครับสบายนะครับหลังจากที่ ไม่มีการ ช้อนซื้อนะครับ เอาออกมาแต่ว่าตอนนี้ราคานั้นก็มีวอลลุ่มมากที่สุดในตลาดนะครับสังเกตนะครับทำไมเราถึงต้องสังเกตวอลลุ่มนะครับ เพราะวอลลุ่มเป็นพระเจ้านะครับแม้ว่าราคาตัวนี้จะเคยย่อลงไปอย่างไรก็ตามแต่เขายังคงมาอยู่ในอันดับ 1 อันดับ 2 หรืออยู่ใน 5 อันดับของวอลลุ่มนั่นหมายความว่านักลงทุนในตลาดให้ความสนใจแล้วก็นิยมซื้อขายกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันนะครับว่าวันนี้นั้นบวกขึ้นไป 0.06 สตางค์นั้นราคาอยู่ที่ 0.69 บาทนะครับเป็นโอกาสยังไงนะครับ เนื่องจากว่านะครับคือ ตัวนี้นะครับมีคำเล่านะครับเหมือนจะ มีคำเล่ามานะครับว่า คุณลุงโฉลกนะครับยกตัวอย่างคุณลุงโฉลกบอกว่า ไปดูว่าหุ้นตัวใดลงไป 80 หรือมากกว่า 80% นะครับ แล้วจังหวะของมันนั้นมีโอกาสดีดกลับขึ้นมาหมายว่าคือเขาลงไปต่ำสุดแล้ว จังหวะถัดมาเขาก็จะดีดกลับขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็นจุดสำคัญนะครับ และราคาเขาก็จะบวกขึ้นเรื่อยๆนะครับจากตรงนี้ไปอีก10 ปี 20 ปีนะครับ ราคาก็จะบวกขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นจังหวะไซด์เวย์ดาวลงไปที่ 1,100 นะครับคือ คุณลุงโฉลกก็บอกว่า 1,100 นะครับโอกาสที่จะลงไปอันนี้เราก็ไม่ต้องเชื่อคุณลุงโฉลกนะครับแต่ว่าให้ดูจังหวะของการลงของเซตนั้นเป็นไปอย่างคุณลุงโฉลกเคยกล่าวเอาไว้นะครับ คือ บางสิ่งบางอย่างเราก็เชื่อหูไว้หูนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ จะประมาทท่านนะครับแต่ว่า โดยหลักการแล้วนะครับว่า เราก็ต้องชั่งใจของเรานะครับแต่เราดูจากหลักการของคุณลุงโฉลกเราก็เข้าใจว่า ถ้าเกิดหุ้นลงมาตั้ง 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วน่าจะช้อนนะครับ เราก็ลองพิจารณาดูนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดเหมือนกันกับแอดที่แอดมินนะครับ เล่าให้ท่านฟังนี้ก็คือเพื่อให้ท่านสะกิดเตือนใจท่านเองนะครับ ว่าจะลงทุนดีหรือไม่ลงทุนดีนะครับ อันนี้วันนี้ก็ลองมาฟังกันนะครับว่า 3 เดือนที่ผ่านมานั้นเขาลบไป 85% นะครับสลับสบายนะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป4 60กว่า61%นะครับ และ1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 34%นะครับ PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่มี EPR earning per share นั้นติดลบอยู่ 1.13 สตางค์ต่อหุ้นด้วยซ้ำไปนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟของเขานะครับ ว่าเราจะเก็งกำไรได้อย่างไรนะครับ เมื่อ ราคาย่อลงไปนะครับ จากตรงนี้นะครับก็จะดูว่าจังหวะของราคานั้นมีโอกาสเป็นอย่างไรนะครับ เข้าไปดูนะครับว่าตอนนี้ราคานั้นดีดกลับขึ้นมานะครับ มีโอกาสค่อยๆ กระโดดขึ้นกระโดดลงของราคานะครับ การกระโดดขึ้นกระโดดลงของราคา แล้วเป็นถ้ากระโดดขึ้นเป็นสีเขียว แสดงว่าราคายังคงจะต้อง sideway ขึ้นไปนะครับ เราก็ดู volume นะครับ volume วันนี้ก็มี volume เข้าไปเยอะทีเดียวนะครับ volume อันนี้มันคนละอันกันขออภัยนะครับ ไปดูของตัวสบายกันก่อนนะครับ ขออภัยนะครับ ดูสบายนะครับ ราคาของเขานะครับ เป็นจังหวะ กำลังจะดีดกลับขึ้นไป แล้วก็มี volume เยอะนะครับ ต้องขออภัยนะครับพอดี มือไปโดนแล้วก็ผิดนะครับ ก็ต้องค่อยๆ ขยายกันขึ้นมานะครับก็ขยายขึ้นมานะครับ จังหวะวันนี้เป็นจังหวะซื้อนะครับ ส่วนใหญ่ ก็ต้องดูจาก volume นะครับ volume นั้นเป็น volume เข้านะครับ volume เยอะทีเดียวนะครับ 279.226 million นะครับ RSI ก็ดูเหมือนว่ากำลังจะ sideway ถึง sideway ขึ้นไปนะครับ MACD sideway ถึง sideway ขึ้นไป RSI ชี้ขึ้น OBV sideway ขึ้นไปนะครับ ดูจาก 3 เครื่องมือ 4 เครื่องมือนี้ก็เข้าใจว่ามันกำลังจะกลับมานะครับ แล้วก็ มาทดสอบ แนวรับสำคัญแนวต้านข้างล่างนะครับ คือเขาทำ new low นะครับ ตรงนี้เขาทำ new low นะครับ เมื่อเกิด new low ก็จะทำ new low ใหม่นะครับ แต่ว่าสัญญาณในวันนี้ สัญญาณซื้อกลับไป 0.06 สตางค์นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าอย่างนี้เราจะทำกำไรยังไง ถ้าเกิดท่านได้กำไร 0.06 ท่านพอใจในกำไรเท่านี้ ท่านก็ขายนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดท่านถือต่อไปโอกาสราคาก็จะค่อยๆค่อยๆ turnaround ราคาให้กับท่าน หรือ rebound ราคาขึ้นไปนะครับ เพราะตัวนี้สบายนั้นเข้าใจว่า กำลังจะค่อยๆดีตัวกลับขึ้นไปนะครับ ก็หวังว่าราคาจะค่อย ดีกลับขึ้นไปอย่างที่คุณลุงโฉลกบอกว่าราคาหุ้นตัวเล็กๆเนี่ยมันจะปรับตัวได้เร็วกว่านะครับ คือถ้าเกิดว่า ตอนนี้ราคาเซ็ตลงไปที่ 1,100 นะครับ คือตอนนี้เซ็ตมันอยู่ที่ 1,280 90 ใช่ไหมครับ มันมีโอกาสที่จะลงไปที่ 1,100 นะครับ เราก็ไปรอที่ตรงนั้นนะครับ เพราะนั้นต้องอดทนใจรอหน่อยนะครับ ราคาต้องใจเย็นนะครับ เขามีการอภิปรายแล้วก็อะไรต่างๆนานา แน่นอนว่าเซ็ตจะต้อง sideway อยู่ที่ 1,200 นี่นะครับ ไปอีกเยอะไปอีกนานนะครับ แล้วก็ทิศทางของเซ็ต ก็ยังคงเป็น sideway down นะครับ เพราะฉะนั้นท่านลงทุนก็ ช่วงนี้ก็ต้องใจเย็นถือเงินสดเอาไว้เยอะนะครับ ก็บอกได้เท่านี้นะครับ ท่านลองพิจารณาดูนะครับ พิจารณาแล้วก็ วาง mindset ดีๆนะครับ อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งผลีผลามนะครับ มาที่ตัวที่ 2 ของวันนี้นะครับก็คือตัว next นะครับ ตัว next นี่ก็ดูถ้า บริษัทเขาก็ยืนยันความแข็งแกร่งของเขานะครับ คือถ้าเกิดไปดู ความ การบริหารงานของเขานะครับ ก็ ผลิตรถไฟฟ้าให้แล้วก็เข้าประมูลรถไฟฟ้าทุกที่นะครับ แล้วก็ยังคงสามารถที่จะผลิตได้ แล้วก็ยังคงค่อยๆทยอยส่งมอบรถไฟฟ้านะครับ เพราะนั้น กำไรจะได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่การส่งมอบนะครับ ก็ต้องไปดูว่า value chain หรือ สายป่านของเขานั้นมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะทำกำไรกลับขึ้นไปได้อย่างไรนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็คือผจญภาวะความน่าเชื่อถือนะครับ ก็คือนักลงทุนไม่ให้ความเชื่อถือ แต่ว่า สังเกตดีๆนะครับทำไมวอลลุ่มเขายังคงเข้าอยู่นะ ถ้าบริษัทนี้ไม่ดีจริงนะครับวอลลุ่มจะไม่มีนะครับ ถ้าบริษัทนี้จะเจ๊งนะครับ วอลลุ่มต้องไม่มาก่อนไม่เป็นอันดับ 1 ไม่เป็นอันดับ 2 ครองอยู่ ใน top 1 top 2 มาหลายวันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ ถ้าราคายิ่งย่อเมื่อไหร่ ยิ่งลดลงเท่าไหร่ก็คือเหมือนกับเขาโดน short sell นะครับ ตอนนี้ก็กำลังสืบสวนกันอยู่นะครับ ว่าใครเป็นคน short sell นะครับ ตัวนี้ก็ให้กลต กลทก็ ลองเช็คดูอยู่นะครับ ใครมา short sell เขานะครับสำหรับตัว next นะครับ อันนี้เราก็เล่าให้ท่านฟังจากข่าวที่มีมานะครับ ข่าวในช่องหนึ่งนะครับเขาบอกว่า ตัว next นี้ เขาก็มีโอกาสที่กำลังจะดีดกลับขึ้นมา แล้วก็การบริหารงานต่างๆ ก็ดูดีนะครับ แต่ว่าราคาย่อลงแรง นั่นเพราะว่ามี ใครมา short sell เขาไปนะครับ ราคาก็เลยย่อลงแรงแล้วเพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้แบบนี้เราก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการลงมาใน 3 เดือนที่ผ่านมาลงมา 82%นะครับ1เดือนที่ผ่านมาลงไป 54%นะครับ 50% นะครับแล้วก็เหนือที่ที่ผ่านมาก็ลบไป 20% นะครับยังคงลงต่อ แต่ก็เนี่ยเพราะว่าปัญหาของการ short sell นั่นเองนะครับ PE อยู่ที่ 5.74 เท่านะครับถือว่าไม่เยอะนะครับ yield ไม่มี DPS ไม่มี แล้วก็มี earning per share อยู่ 0.02 สตางค์ต่อหุ้นนะครับถือว่ายังคงไปได้สวยนะครับและสำคัญก็คือเราจะต้องเข้าช้อนเมื่อมันลงต่ำนะครับยังคงยืนยันในการเข้าช้อนเอาไว้นะครับสำหรับตัว next นะครับ เพราะว่า มี 2 หุ้นที่ลงต่ำกว่า 80%แล้วราคาหุ้นน้อยๆมันเป็นไปตามข้อกำหนดของคุณลุงโฉลกที่บอกมาในคลิปล่าสุดนะครับที่คุยกับ ในคลิปของYouTube ของ Money Channel หรือ Money Chart นะครับ ลองไป search ดูนะครับของคุณลุงโฉลกก็บอกว่าเราควรจะต้องช้อนหุ้นที่มีลงไปต่ำกว่า 80% แล้วก็ราคามันก็จะค่อยๆตีกลับขึ้นมาหลังจากออกพรรษาไปแล้วนะครับ ตอนนี้ราคามันยังคงจะต้องลงต่อนะครับ แล้วก็มันยังไม่ออกพรรษา เพราะฉะนั้นราคายังคงจะต้องมีโอกาสกดลงไปที่ 1,100 จุดนะครับสำหรับเซ็ตนะครับ แต่ก็ต้องลองฟังดีดูดีนะครับ บางอย่างก็เชื่อได้ บางอย่างก็ต้องฟังหูไว้หู แต่ว่าเราดูโดยรวมแล้วท่านลุงโฉลกก็ไม่ผิดนะครับ คือไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เพราะนั้นราคาก็จะค่อยๆตกลงไปเรื่อยๆนะครับ นั้นก็ต้องรอช้อน next นะครับ ซึ่ง ดูจากธุรกิจแล้วยังคงมีความมั่งคั่ง หรือมีความมั่นคงนะครับ เพราะนั้นท่านนักลงทุนก็ต้องดูข่าวดีๆนะครับ แล้วก็จับตามข่าวดีๆ แล้วตอนนี้ก็เป็นจังหวะมีการกด short sell ลงไปนะครับ คือเป็นขาลง เพราะฉะนั้น ก็ต้องติดตามดูนะครับว่าถ้ามันลงต่ำแล้วเราพอที่จะ รับ ในสภาวะที่จะกดดันตรงนี้ได้ แล้วก็เข้าไป ลงทุนนะครับ ยังไงน่าสนใจอยู่นะครับสำหรับตัว next นะครับ เขาก็กำลังตรวจสอบว่าใครเป็นคนขาย short sell ตัวนี้นะครับถ้าตรวจสอบเจอก็จะมีการมาตรการต่างๆ อาจจะ ติดตามมาตรการต่างๆได้นะครับ แล้วก็ราคาก็อาจจะดีดฟื้นขึ้นมาในที่สุดนะครับ เราก็หวังว่าครับว่าจะต้องราคาดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะว่า สังเกตดูนะครับ เราเห็นเขาอยู่ในอันดับ Most Active Volume นี้ 2-3 วัน 4-5 วัน คือมาเป็นอันดับ1ถึง2นี่โดยตลอดนะครับ เพราะนั้นแน่นอนว่ามีผู้ลงทุนยังให้ความสนใจ นะครับ หมายความว่ามันยังคงอยู่ในตลาดแล้วมีความนิยมอยู่ในตลาดจาก Most Active Volume เพราะฉะนั้น แน่นอนนะครับว่าราคามันจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ท่านได้ลองพิจารณาดูนะครับอย่าลืมคำว่ารู้งี้ก็เชื่อสักดีนะครับ แล้วท่านก็จะเข้าใจคำว่ารู้งี้นะครับ ถัดมานะครับ ตัว TTB นะครับ TTB ก็เป็นอันดับ 1 อันดับ 2 ในการแย่งตำแหน่งของ Most Active Volume นะครับ เมื่อวานลงไปเยอะนะครับลงไป เมื่อวานลงไปเยอะแต่ว่าวันนี้มีโอกาสดีดกลับขึ้นมาตัวนี้ก็ น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ราคาจะดีดกลับนะครับถ้าเซ็ตดีดกลับขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จ้องรอดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งลงทุนนะครับ ราคายังลงไม่สุดนะครับ เพราะอะไรครับเพราะเขาอยู่กรอบ linear regression นะครับ ตอนนี้ราคาบวกขึ้นมา 0.202 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ 1.63 บาทนะครับ ก็ 3 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 11% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 7% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 2% นะครับ PE อยู่ที่ 8.3 อาจจะ 03 เท่านะครับแล้วก็มี yield อยู่ที่ 6.50 นะครับ มีการปันผลที่ 0.06 แล้วก็เคยมีการ มี earning per share ที่ 0.05 สตางค์ต่อหุ้นนะครับไปดูจังหวะกราฟชัดๆของเขานะครับ กราฟของเขาก็ลงมาต่ำสุดก็คือ เขาก็จะค่อยดีดกลับขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดูจากวัฏจักรของราคานะครับเมื่อสูงสุดเสร็จ ราคาก็จะค่อยๆลงมาต่ำสุดอยู่กรอบlinear regression ด้านล่างพอกรอบ linear regression ด้านล่างเสร็จเขาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปโดยอัตโนมัตินะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปโดยอัตโนมัติไปชนเส้น2ร้อยวันก็ย่อตัวก่อนที่จะพุ่ง ทะลุขึ้นไปที่เส้น linear regression ด้านบนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจากจังหวะนี้ถัดไปอีกประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับ ก็จะเป็นจังหวะให้เก็งกำไรนะครับราคาจะ ดีดกลับขึ้นมานะครับอันนี้ท่านก็ มองดูแล้วก็ ลองพิจารณาแล้วก็ลองเก็บตรงนี้ไปดูนะครับว่า หุ้นทุกหุ้นมันจะมีจังหวะของมันวัฏจักรของราคาขึ้นลงหรือเป็น loop cycle ของ ราคานะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ออกว่า loop นี้มันเป็น loop เป็นขาขึ้นหรือเป็นขาลงทำกำไรหรือยังไงนะครับ มันจะเคลื่อนที่ขึ้นลงนะครับเป็นไปตามวัฏจักรของมันนะครับเมื่อมันขึ้นสูงสุดก็จะลงมาต่ำสุดเมื่อต่ำสุดจังหวะถัดไปก็จะต้องเป็นจังหวะค่อยๆขึ้นไปทำกำไรให้กับหุ้นนั้นๆนั่นเอง แล้วก็เมื่อวานที่มันลงก็คือ volume ยังคือ volume ผิดปกตินะครับราคาย่อตัวลงไปแรงแต่ว่ามี volume ซื้อเข้ามาอย่างเยอะแยะเลยนะครับแล้ววันนี้ก็ volume ก็ ค่อยๆทยอยรักษาระดับเอาไว้แล้วก็ค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ RSI ชี้ขึ้นไป MACD ชี้ขึ้นไป OBV ก็กำลังจะดีดกลับขึ้นไปเพราะฉะนั้นแน่นอนว่า TTB ก็มีโอกาสที่จะค่อยๆ take กลับขึ้นไปทำ profit ให้กับท่านนะครับ ฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักทุนครับ แต่ว่า ในลักษณะที่เซตย่อตัวเรายังบอกว่าถ้าเซตย่อ เรายังคงจะต้องจับตาดูราคาหุ้นไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งผลีผลามเข้าไปนะครับ คือราคาตอนนี้ยังไม่ไว้ใจไม่ได้นะครับเพราะว่าเขายังคง sideway down นะครับราคาเซ็ตนะครับ ถัดมานะครับ อีกตัวก็คือ NRF นะครับ ตัวนี้นะครับราคาย่อลงมานะครับ ราคาย่อลงมา 0.62 ลงมาแรงมากเลยนะครับ ราคาลงมาเกือบติดฟลอร์ล่างนะครับ หมายความว่า ฟลอร์ล่างอยู่ที่ 1.46 เป็นติดฟลอร์พอดีนะครับ ติดฟลอร์ด้านล่างพอดีนะครับ ลงมาอย่างรุนแรงนะครับ ลงมาติดฟลอร์ด้านล่างอยู่ที่ 1.46 นะครับ ตัวนี้เป็นยังไงราคาถึงลงแรงเดี๋ยวไปดูกัน แต่ว่า 3 เดือนที่ผ่านมาเขาลบไป 72% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 70% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบ ไป 66% นะครับ PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่มี แล้วก็เคยมีการ earning per share ที่ 0.04 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟเขากันนะครับ ราคาย่อลงมานะครับ 2 วันติดนะครับ 2 วันติดนะแล้วก็2ฟอร์ติดกันเลยนะครับ คือร่วงอย่างรุนแรงนะครับ ลงอย่างรุนแรงแต่ว่าไอ้ที่ลงนี่มีการมีวอลลุ่มซื้อเข้ามานะครับ ไปลองสังเกตดูนะครับ หุ้นตัวไหนที่ลงแรงแล้วมีวอลลุ่มซื้อสวนบ้างครับ ถือว่าราคาต่ำมากนะครับ แล้วราคาพวกนี้มันจะดีดกลับขึ้นไปอย่างที่คุณลุงโฉลกบอกนะครับ หุ้นเล็กๆนี่มันจะเคลื่อนที่เร็วและทำกำไรได้เร็วนะครับ ก็ต้องรอ เมื่อไหร่ที่จะเข้าทำกำไรลุงโฉลกก็บอกว่าคุณลุงโฉลกก็บอกว่า ประมาณหลังเข้าพรรษานะครับ น่าจะเป็น พฤษภากรกฎาหลังเข้าพรรษานะครับ ราคาจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ต้องสแกนหาหุ้นที่มันลงมาต่ำๆต่ำกว่า 80% นะครับ ลงมาเยอะๆแบบนี้นะครับ แต่ว่านักลงทุนยังคงมีวอลลุ่มเข้าไปนะครับ วันนี้ก็มีวอลลุ่มเข้าไป 91แล้ว 61.68% นะครับ เราก็เล่าให้ท่านฟังท่านก็ ลองฟังแล้วก็ลองฉุดใจคิดดูนะครับ ราคาที่มันย่อลงมาแต่ว่ามันมีวอลลุ่มซื้อเข้าไปนะครับ แสดงว่ามีคนแอบช้อนราคานะครับ มีวอลลุ่มซื้อเยอะเลยนะครับ แล้วราคามันก็ยังคงไม่ลงMACD ก็ยังคงไม่ลงไม่มากนะครับ แต่ว่าตัวที่ลงมากนั่นก็คือตัว RSI แล้วก็ OBV นะครับ OBV คง sideway down ลงมานะครับ RSI sideway ไปทางด้านข้าง แต่ว่า MACD นั้นก็ชี้ลงอย่างชัดเจนนะครับ ขออภัยนะครับ เราต้องบอกว่า MACD ชี้ลง MACD เสียทรงนั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้ คือถ้าเราจะช้อนต้องช้อนที่ต่ำที่สุดของตอนนี้ก็น่าจะเป็นที่ for ปัจจุบันนะครับ เพราะราคาลงมาที่ for ปัจจุบันเรียบร้อยนะครับ คือ 1.46 นะครับ พรุ่งนี้อาจจะลงต่อหรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ก็ต้องดูจากข่าวของเขาว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดิ่งไม่หยุดติดฟอร์เป็นวันที่ 3 นะครับ ราคาร่วงไปแล้ว 66% นะครับ ก็ดูจากข่าวนะครับ ก็ไปดูว่าจะเกิดจากการ force sell หรือว่า short sell นะครับ force sell นะครับ ต้องไปดูว่ามีการวางบัญชีค้ำประกัน margin อะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือตัวที่ 4 นะครับ มาที่ตัวที่ 5 ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือ WHA นะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นคล้ายๆแบบ force sell นะครับเพราะว่า ดูลักษณะการทำงานนี่คือได้กำไรนะครับมีกำไรล้วนๆนะครับของ WHA เพิ่งขายทำโรงงานขายโรงงานเพิ่ง commissioning หรือ start การผลิตของรถ BYD เข้ามานะครับ โรงงานที่ระยองโรงงานที่ของศูนย์ ของการค้าของ WHA นะครับย่อมจะต้องมีกำไรขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือน short โดน short โดน force sell เข้าไปนะครับกดราคาลงมานะครับก็ต้องไปดูว่าใครช้อนนะครับใครกดราคาลงไปนะครับ เพราะว่านะครับ3เดือนที่ผ่านมาเขาบวกไป 5% นะครับ แล้วก็1เดือนที่ผ่านมาลบไป 5% 7% นะครับ ส่วน1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 2% นะครับ คือเขายังคงทำกำไรได้ต่อเนื่องนะครับทั้งที่ทำกำไรได้แต่ราคาทำไมต้องกดลงไปมีการ force sell แน่นอนนะครับ PE อยู่ที่ 15 เท่านะครับแล้วก็มี yield อยู่ที่ 3.44 มี EPS ที่ 0.09 แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.12 สตางค์ต่อหุ้นนะครับจับตาดูตัวนี้ให้ดีนะครับเรายังคงเชียร์ WHA นะครับในการบริหารงานแล้วก็ทำกำไรนะครับ ลองดูถ้าจะเห็นผลหรือไม่ก็ต้องดูที่ F45 ของเขานะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ ตอนนี้ก็คือเหมือนกับ force sell หรือ short sell ลงมานะครับราคาร่วงลงมาอย่างรุนแรงนะครับ ลงมาแตะที่ด้านล่าง เขาก็อาจจะเป็นเหมือนกับการ เซ็ตร่วงลงมานั่นเองคือเซ็ตร่วงลงมาราคาของ WHA ก็เราบอกว่า เราไม่อยากจะราคาสูงตอนนี้เราอยากจะราคาต่ำแล้วก็ค่อยขึ้นเมื่อเซ็ตขึ้นนั่นเองก็พากันกดราคาลงมานะครับ ก็วันนี้ก็ราคาร่วงลงมาแรงนะครับแล้วก็ volume เป็น volume ขายนะครับ อยู่ที่ 58.70 นะครับราคาลงมาแรงแล้วก็จะเด้งที่เส้น2ร้อยวันนะครับที่ราคา 5 บาท.04 สตางค์นะครับตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น ตัวรองรับนะครับเป็นแนวต้านสำคัญก็คือถ้าราคาอยู่ด้านบนจะต้านให้ราคาเด้งกลับขึ้นไปที่เส้น2ร้อยวันนะครับก็ถ้าเกิดท่าน รอซื้อราคาที่ต่ำก็คือเส้น2ร้อยวันคือ 5.40 5.04 สตางค์นั่นเองนะครับ แนวโน้มต่างๆราคา MACD ก็ยังคง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ RSI ชี้ลง OBV sideway down ลงมานะครับเนื่องจากเขากด short sell ลง force sell ลงมานะครับ แต่ว่า คือราคาของ WHA ต่อไปราคา 4 บาท 5 บาทท่านจะไม่ได้เห็นนะครับ เรามองถึงอนาคตว่าราคาเขาจะพุ่งขึ้นไปที่ 6 บาท 7 บาท เพราะว่าอะไรครับหลังจากที่ ขาย การให้เช่าพื้นที่ของ โรงงาน BYD ของฉางอันของอะไรต่างๆนานา ซึ่งล้วนที่กำลังจะทำ กำไรให้กับโรงงานหลังจากที่เริ่ม เริ่มราคาหรือเริ่มผลิต รถออกมาสู่ตลาดนะครับ ก็จะขยาย การขายออกไปทางทั่วเอเชียนะครับ เพราะว่าเราก็ เป็นฐานการผลิตรถ EV ผลิตด้านขวาให้กับ ของฝั่งเอเชียนะครับ เพื่อจะแจกจ่ายออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนกำลังการซื้อนะครับ การทำกำไรต่างๆนานาก็กำลังจะมีขึ้นมานะครับ ภายใต้การดูแลควบคุมของ WHA นะครับ อันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังนะครับ ท่านก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดถ้าเกิด ท่านจะลงทุนต้องดูจากกราฟตอนนี้นะครับอย่าลุงโฉลกบอกว่าอย่าไปดู fundamental นะครับ ให้ดูกราฟช่วงนี้นะครับ ถ้าราคาย่อลงไปนะครับ เราก็ต้องปล่อยให้มันย่อลงไปก่อนนะครับ แล้วเมื่อไหร่ถ้าราคามันดีกลับขึ้นมา ค่อยซื้อแล้วก็ ต้องทำการ DCA นะครับ ต้อง DCA ขาขึ้นนะครับทำกำไรนะครับ อย่าไปซื้อ อย่าไป force down ลงไปตามราคาลงต่ำนะครับ คือถ้าตัวนี้นะครับ ราคามันดีดกลับขึ้นไปเมื่อไหร่นะครับ เราค่อย ช้อนซื้อแล้วก็ช้อนซื้อเป็นประจำนะครับ DCA เป็นประจำก็คือ ราคาตอนนี้อาจจะลงมาที่ 4 บาท 4 บาทกว่าๆ4 บาท 4 บาท 4 บาท 5 บาท ตอนนี้อยู่ที่5 บาท 14 สตางค์นะครับ เราก็ไม่เป็นไรเราก็ ค่อยๆ DCA 5 บาท 14 สตางค์5 บาท 30 สตางค์5 บาท ตามจังหวะของมันพุ่งขึ้นไป จะได้กำไรหลายเด้งนะครับ ก็ต้องลองฟัง ลองเชื่อแล้วก็ลองวิเคราะห์ตามคุณลุงโฉลกนะครับ ก็ขออนุญาตอ้างอิงคุณลุงโฉลกนะครับ เพราะว่าท่านเป็น ผู้ที่ เป็นสุดยอดของกราฟนะครับ เป็นผู้รู้เป็นกูรูตัวจริงนะครับ แต่ก็ท่านก็ลองฟังดูแล้วกันนะครับ ก็อ้างอิงท่านนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัว WHA ยังคงมีกำไรนะครับ แต่ว่าราคายิ่งลงมาอย่างนี้ก็ต้องทำการ พิจารณาท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าจะเข้าเก็งกำไรหรือเปล่านะครับ ราคาตอนนี้มาอยู่ที่ 5 บาทถ้วนๆนะครับ ต่ำกว่าเส้น200วันแล้วนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ราคาก็ย่อลงมาต่ำแต่ว่า จากนี้ไปเราจะไม่ได้เห็นราคาต่ำแบบนี้ของ WHA แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาพุ่งขึ้นไปนะครับ คือก็หลัง ออกพรรษานี้นะครับ ก็คือหลังพฤษภากรกฎานี้นะครับ ราคาก็จะพุ่งทะลุขึ้นไป ต่อเนื่องนะครับ น่าจะไปที่ 6-7 บาทนะครับ ลองฟังคลิปนี้เอาไว้นะครับ ท่านก็ลองดูนะครับ ลองฟังดูแล้วก็คลิปนี้มันก็จะอยู่ตลอดอยู่เป็นตำนานต่อไปนะครับ ก็มาฟังเมื่อไหร่ท่านก็จะ ได้รับว่า WHA ยังคงยืนยันว่ายังคงทำกำไร แล้วก็มีกำไรได้ต่อไป ราคาก็จะไปที่ 7 บาท 8 บาทต่อไปในอนาคตนะครับ ฝากท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับทำไมเราถึงกล้าที่จะพูดไปแล้วก็มันจะเป็นตัวยืนยันเป็นตำนานเป็นคลิปนี้นะครับ จะอยู่กับเราไปตลอดท่านเข้ามาเช็คตอนไหนก็พูดเป็นคำเดิมนะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ถ้าชอบใจก็กดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับท่านนักลงทุนที่ ติดตามเรามานาน แล้วก็ให้ความไว้วางใจนะครับ สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยขั้นต้นราคาเพียง 35 บาทต่อเดือนนะครับ ก็เรียนให้ท่านได้ทราบเอาไว้กราบขอบคุณอย่างยิ่งที่ให้การสนับสนุนchannel นี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะกลับมาแล้วก็ ชมแล้วก็ฟังข้อคิดเล็กๆน้อยๆเพื่อจะคิดสะกิดสะเตือนใจ จะสะกิดใจของท่านให้ลงทุนนะครับ โดยถูกต้องนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะนำ ข้อมูลที่มันพอเป็นประโยชน์ให้ไป ให้ท่านได้นำไปวางแผนในการพิจารณาลงทุนนะครับ ในหุ้น ที่นักลงทุนนิยมก็คือ Most Active Volume นี้นะครับ หวังว่าเป็นอย่างยิ่งท่าน จะใช้สอยให้เกิดประโยชน์และทำกำไรให้กับตนเองให้มากที่สุดนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับ
Give it to me like.